มะละกอริมคลองเราดก มากๆเลยฮะนะ นี่ ดกสุดๆเลย ลูกใหญ่ๆกำลังหน้าตำส้มตำเลยเนี่ย ดูสิฮะ ดกจริงๆรู้หรือเปล่าว่า กินติดต่อกันนานๆจะมีผลอะไรต่อร่างกาย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็จะพามาพูดถึง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ มะละกอนะ นอกจากจะเป็นอาหารชั้นยอดและยัง มีผลที่ดีๆต่อร่างกายด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับถ่ายการระบายนะ เรื่องของการบำรุงร่างกายทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง เรื่องของการ ทำให้ มีผลรักษาต่อเรื่องของโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะใครที่มีเลือดออกตามไรฟันอะไรเงี้ยนะพบ มะละกอให้วิตามินซีสูง หลายคนกินส้มตำบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะมีน้ำมีนวลนะ กินประจำเนี่ยทำให้ หรือว่าชะลอวัยได้ด้วย เนี่ยของดีๆของไทยเรานะ แต่ ทีเด็ดก็คือ ใครที่กินเป็นประจำเนี่ย ลด ภาวะเสี่ยงเรื่องของ จอประสาทตาเสื่อมนะ เนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยได้กินมะละกอกันเป็นประจำเนี่ย ปัญหาโรคนี้ถึงว่ามีน้อยลงนะ คนที่กินมะละกอบ่อยๆทำให้จอประสาทตาเนี่ย ไม่เสื่อมเร็วนะ แต่น้าเล็กเนี่ยไม่ค่อยได้กินเลยเนี่ยมีจอประสาทตาเริ่มเสื่อมแล้ว ต้องหากินประจำแล้วเนี่ยนะ นี่แหละของดีที่อยู่ใกล้ตัวนะเรื่องของ ใครกินบ่อยนะไม่ว่าจะเป็นส้มตำบ้างกินผลสุกบ้างอะไรอย่างเงี้ย ช่วยเรื่องของจอประสาทตานะ ทำให้ บำรุงสายตาได้ดีนะเพราะว่า มะละกอมีวิตามินเอสูง นะแต่ว่าก็อย่าลืมนะอะไรก็ตามที่เรากินบ่อย โดยเฉพาะมะละกอสุก ถ้าใครกินเป็นประจำเยอะๆ ทุกวันทุกวันเนี่ย ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ จะทำให้ มี ว่าสารอาหารที่สะสมในร่างกายก็คือ แคโรทีนอยด์นะจะทำให้ ผิวออกเหลืองๆนะ ทำให้ดูผิวเหลืองเลยนะ เพราะฉะนั้นกินอะไรก็ตามกินให้เหมาะสมนะ กินดิบบ้างกินสุกบ้างสลับกันไปอย่ากินแต่มะละกอสุกอย่างเดียวนะ ก็ เอาสาระดีๆมาฝากกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ